สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ ยินดีทุกคนเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl เด้อตอนนี้คือมาต้มน้ำเนาะแต่ว่าน้ำฟดแล้วเช้ามื้อนี้อยู่บ้านเฮามีงานเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำอันนี้ต้มเพื่อจะเย็นให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาเฮือนเฮาเนาะอืมมื้อนี้คือมัดแขนให้ให้ลอต้าเนาะมัดแขนให้อ่าลูกชายกกของเฮือนอ่ามื้อนี้คือ บ่ตกก็ตื่นเช้านะ ตื่นเช้าแล้วก็ล้างผักล้างล้างอะไรทำไมช่วยเขาเจ้าอยู่เนาะมื้อนี้อ่าเช้าๆเนาะเราก็จะมัดแขนอ่าอาข่าเราจะมัดแขนให้ลูกชายกกปีละเทื่ออ่าต้องแม่นหมูเท่านั้นเนาะอ่าต้องได้ฆ่าหมูแล้วก็มัดแขน แบบปีละเทื่อปีละเทื่อมันเป็นธรรมเนียมมันเป็นประเพณีนะ นี่น้ำก็ฟดแล้ว <laughs> อู้โหดแฮงทุกคนรู้บ่หม้ออันนี้นะตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เนาะตั้งแต่สมัยอ่าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าของ Meeto หาก็แต่งงานใหม่ๆเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นสิ่งสมสร้างของเขาเจ้า <laughs> ตามอีแม่บอกว่า ตอนพ่อเฒ่าอายุยี่สิบสองปี เนี่ยพ่อของพ่อ Meeto เนาะอีกเทื่อนึงเนาะซึ่งแบบ Meeto บ่อยากให้เอามาต้มแบบดำเลยทำอิฐจะเป็นหม้อขาวที่แบบเออเขาเจ้าอ่าไปต้มหม้ออื่นแล้วก็มาเทใส่นี่แล้วก็เราก็จะกลายจะจะเฮ็ดหม้อตัวนี้แบบเออเป็นหม้อที่แบบเก็บน้ำหั้นนะเฮ็ดไปเฮ็ดมาแม่มาต้มแบบนี้เนาะคือสองสมัยสองชั่วคนแล้วนี่นะ <laughs> โอเคโอ้ไปไปเพราะว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็มาแล้วบางคน มื้อนี้ก็เนี่ย คนนี้ก็มาทำกับข้าวช่วยนะ เฮ้ย เฮ้ยสำบายดี เธอเธอทำอะไรช่วยบ้าง
โอปาเทสคือซุ
<laughs> ภาษาลาวว่าจะได้
ซุปผักกาดต้ม
ซุปบ่ <laughs> บู้ผสมกับเกลือชูรสอะไรอย่างเงี้ย แบบ เออ แล้วก็อืมทำอะไรช่วยบ้าง
แค่นั้น
ซอยผักหอม
อืม
ซอยกระเทียมให้
แค่นั้น
แล้วก็ตอนนี้ก็เนี่ย คนคนแก่มาแล้ว <laughs> คนเฒ่ามาแล้ว ไปกัน ต้องไปช่วยอ่าโหดน้ำเอ้ยไม่ใช่อ่าเย็นน้ำเนาะไปเลย
ไม่ดู เข้าไปเลย
ซาแบบหอมมากจริงๆเนี่ยหนาวแฮงเบิ่งแต่ส่งนี่แหละ
没没，那牛你不买有那没有。
啊，不出来走啊，怎么不没啊？
过来不多的我面哦，好啊，我我咋过没来个时候，
ที่จริงเอ่อเฮาซองซาเนาะ
就没啊，还有个个天了，不啥，我这不。
น้ำแรกเฮาควรเทถิ่มแต่ว่าอ่าที่นี่คือ
我这有
ซาเนี่ยจะเป็นซาที่แบบว่า
哪里？
来，如果那等啊，
เอ่อ
我头俺妈到面没来。
ดีดีแห้งๆแบบว่าเฮาบ่ผ่านการเอ่อเก็บเมียนโดนเนาะหาก็
那个谁你妈老玩啊？
ซาปีนี้หั้นนะทุกคน
呃，哎呦，没说的呀妈呀，有的有个小事嘛，俺妈做。
มันก็เลยว่าเออบ่มีเหี้ยบ่มีหยังเลยหั้นนะก็เลยว่าแบบไม่ต้องมั่นใจมันสะอาดเนาะก็เลยว่าบ่เทถิ่ม
我在过过路书面那要快快快
呃。
快快路去了。
哎，你知道没得的。
别把大要忙点。
เบิ่งคุณอาฉันค่ะ <laughs> ย่านบ่มีตังนางเอาตังมาเนาะ ไป ไป <laughs> ไปค่ะ
啥有
我家把走那么多年后。
นี่คนเฒ่ามาแล้วเนาะ ผู้เฒ่ามาแล้ว แต่ว่ายังได้รอท่าเจ้าบ้านเนาะเฮามัดบ่ได้เทื่อแล้วก็แล้วก็กินอาหารของมื้อเช้าเฮาเฮ็ดบ่ได้เทื่อต้องเจ้าบ้านลองก่อนเนาะซิมก่อน คุณทยอยมา ไม่เฒ่าตลกนี่ไม่เฒ่าตลก <laughs> เฮ้ย
哎，
สบายดีสบายดี สบายดีเอ้าเลย
阿巴里。
<laughs> อันนี้จะเป็นบรรดาสาวๆกำลังรอถ่าเจ้าบ้านเฮ้ยสบายดี เฮ้ย
สบายดีครับซอง
ถ้าลำเร็วเพ
จิ้มงานหนู
อ๋อเพละม่อมกูเนี่ย
เอาเงินตัดเจ้เนี่ย
<laughs> ฮัลโหลสบายดีอันนี้หลานสาวเนาะบ่เคยออกกล้องจักเทื่อน้องอันนี้ที่ผมตัวเราอยู่
ตัวเข้ามา
อำยอง
มาขับบดได้
<laughs> นี่หลานสาว ลูกลูกของเอื้อยเนาะเป็นสาวแล้วมาซื้อหยังซื้อหยังนี่
ซื้อหน่อย
อ่ะเขาจะไม่เลย
มีจู
มีจู้ <laughs> อาลีอ่ะเขาจะไม่อยู่เรียวเนาะ อ้าว
โมโห
บ่มีเสือค่ะเนาะลี
โมโหภาษาค่ะ
<laughs> ไปไปตั้งผ้าขาวไป
อย่างบเลวคอนั่นอยู่
เจ้าบ้านยังบ่มาเถอะติ
มาละครไม่มัดแขน
โอเคพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศมัดแขนก่อน สบายดี ซื้อหยัง ตุ เจ้าลูกไผ่ <laughs> ไป ไปเบิ่งบรรยากาศเขามัดแขนเนาะ อ่า นี่เนาะ เจ้า เจ้าพิธีสบายดี
สบายดี
นี่
你就来来，你你来，你们可会么的？
哎，
我用手拿了，那我我这是咋？这就进来就了，爷爷，你们那妈妈管你还偏偏的，我有你们的事情。
哎，那我如果来不去见了。
มาเด้อไผอยู่ไกลอยู่ไกลมามัดแขนให้น้องเนาะ อันนี้จะเป็นเจ้าบ้านเนาะ เจ้าบ้านต้องได้มัดแขนก่อนเฮาจึงแบบ เออเฮาจึงทยอย ผู้เฒ่าผู้แก่จึงทยอยมัดเนาะ
哦，这个么？
อันนี้เอาไว้
就是个有你们那么过呢，你们就说多就来一个。哎，你破路白个。也没哦，那他们呢？也没那没过呢，个有你们是不来就我那呢？呀，就特别的，我也就。
哦，哎呀妈的，
บัจิมาดออ่ะเนาะ
做东西啊，呀，莫东西啊，就端把面过，
啊，都没那个。
那个那个的哇哦，不要没有我们来阿干嘛的哇哇，不要你这。
那是
不要给他干掉打跑几天。
不要上就那跑，那
人家比把来的，
哦，阿卡那那有什么
你要跑你很难开的。
我那不接了。
做拉面，帮嘞，做拉面。
อาขาเมียค่ะค่ะ โอเค หลังจากเจ้าบ้านมัดแล้วแล้วก็ เอ่อ พ่อเฒ่ามัดแล้วเนาะ ที่นี่ก็มาทางแม่เฒ่านี่ บรรดาคนเฒ่า ผู้หญิงเนาะ ผู้ชายต้องมัดก่อน จึงมาผู้หญิง
好，接头就要有那个啊，这边哪里？
เริ่มจากแม่ป้า
我干嘛嘞？
啊，就讲那不是没有啊。
เออเออให้มาถู
哦，慢慢的。
โอ้พอลงก็มา อะเจงาพยากูมาญูจะเจอลาจงอะแท้ กูมา นี่เต็มเฮือนเลยเนาะอบอุ่นอบอุ่น อากูอากูมาในปานาถาเด้กูมาในปานาถาเด้
啊，妈妈个喏，不是在路那小孩子，这不能当过节的哎呢。
ฮะ เอ้เฮือนเฮาเนาะ นี่อันนี้เราดูเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อาบ้าละตาพอบัวนี่อามานี่บักกี้ปันได้แล้วมั้ง อันนี้แม่ แม่ก็ต้องได้มัดคนสุดท้ายนี่หลายๆคนทยอยกันมาเนาะอ่ะโจโอจะเลยอ่าโอ้เจ็บน้ำก้อยอ่ะก็จะน้องน้องซาซาเอออ่ะช่วยเรื่องหนึ่งเนี่ยอ่ะจบแล้วที่แบบตัวโอเคเจ็บน้ำก้อยหุ่นอ่ะกือได้ครับปุยหุ่นอ่ะหุ่นอ่ะหุ่นอ่ะเดี๋ยว เอาก็ตัวสิตุ่มก็อีแม่ต้องมัดคนสุดท้าย โอ้หลังจากที่เป็นตัวมัดเนาะแม่ก็จะเป็นคนสุดท้ายเฮ้ยนางงามสีเมื่อวะ <laughs> อลีอันนั่นเนาะมีคนมาถ่าซาผมว่าสั่นขอบใจนะมีคนมาถ่าซาผม <laughs> มีคนมาถ่าซาผมว่าสั่นจำเป็นกับโอ้อันนี้จะเป็นอาหารเนาะอาหารบนดอยเด้อปลาแช่เนาะนี่ข้าวเปียกต้องต้มเด้อทุกคนเฮ็ดพิธีหยังเราต้องได้มีข้าวเปียกเนาะเพราะว่าเป็นอาหารหลักของอาข่าเฮาเนาะนี่แม่ป่าก็มาอืมพี่มาเด้อมาเด้อไผอยู่ไกลอยู่ไกลมามัดแขนให้น้องเด้อลุงใหญ่เฮาก็มานี่ลุงใหญ่เฮามานี่ไอ้โรตัสตุ้ยแล้วเนาะมาเนี่ยเนาะ <laughs> นี่มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อนี่
来，
啊，叫我们当，我妈不能
走弄
มาเด้อพี่ๆน้องๆ
用，我把养吧。
来，我走。
ไอ้เฮาก็เติมน้ำชาเนาะต้องได้เติมน้ำชาอ๋อหลังจากกินน้ำชาก่อนเฮาจึงมากินเหล้าเนาะเป็นเฮ็ดคองเด้อ
就不讲啊，只要有。
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ทางนี้ก็ทางนี้เนาะบ่สวยข่อยเติมอาหารเลย ออกมากินข้าวอยู่พี่ ฮัลโหลโลต้า เป็นแนวใดหูสึก หูสึกว่าตุยขึ้นบ่
ตุยขึ้นตุยขึ้นนะ
อีแม่ว่าโลต้าจอยเนาะก็เลยอยากมัดแขน นี่ เด้อกินข้าวเด้อ ยายแม่เฮ้ยยายแม่ อันนี้ลูกๆหลานๆหมดเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลานโย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหลานหลานข่อยมีหลานหลายคนแล้วนี่จะเป็นอ้ายอันนี้จะเป็นทู ไอ้อ้ว
มาเด้อกินข้าวเด้อน้อง
แซ่บบ่ข้าวเปียกนะ มีคนกินอยู่ว่าข้าวเปียกหั่น <laughs> อู้ อันนี้สุดเด็ดเลยเนี่ย เนี่ย อันนี้ใครกินอ่ะ มีคนกินหรือเปล่า ได้พี่ว่าสิถูกเลยสีเด้อ
จังกูได้อยู่
นมจ้ะล่ะ จะเซอยู่จะเซ นี่ทุกคนมาเบิ่งบ่าวอาข่า
กินเลือดแปลง
กินเลือดแป้งคือเมีย โอ้ย นี่ เอื่อยกับไอ้เคยก็มาเนาะ กับอ้ายสบายดี
สบายดี
มาซาแท้
มื้อนี้ถึกยามแด
อ๋อ
ไปฮับยามแล้วก็จังได้ออกมา
โดยโดยโดย อันนี้เอื้อเฮาเนาะ สบายดี นี่ ก็ต้องมัดแขนก่อนจึงกินข้าวได้นะฮะ สาธุ <laughs> มาเด้อทุกคนมื้อนี้บ้านมีโตมีงานเด้อ <laughs> อยู่ไสก็บ่สุขเท่าอยู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ โอ้โห ทุกคนตัดภาพมาอีกทีคือเขาเจ้าหนีหมดแล้ว เมื่อกี้ล้างถ้วยไปแล้วสุดหนึ่งเพราะว่าคนที่อยู่ทางในเขาเอ่อ กลับไวเนาะแต่ว่า อ๋อไอ้อ้ายเขาอยู่นอกเขาล่มกันโดนหน่อยนึงเขาหาก็ไป วาสนา ได้เป็นแค่คนเมียนพาข้าว อันนี้ยังกินได้อยู่ ลาบ การมัดแขนเนี่ยอาข่าเขาจะมัดปีละเทื่อเนาะต้องตัวหมูเท่านั้นมัดให้เอ่อผู้ชายที่เป็นลูกชายกกขนาดเนาะ คือของโลต้านี่ อันเขาก็มัดทุกปีเนาะแต่ว่า ลังอัน ช่วงนี้ เบิ่งน้องเขาจอยๆเนาะแม่ก็เลยว่าแบบเออ อยากมัดอันนี้ก็จะเป็นปีใหม่ได้แล้วนะ คือมีหลายๆเทื่อที่ตัวบอกว่า อาข่าเขาจะให้ความเอ่อ จะให้ผู้ชายหันใหญ่กว่าผู้หญิงเนาะมันมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน แต่ว่า สมัยนี้ก็ ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วเนาะแต่ว่า ต่อให้กฎหมายหรือว่าการเอ่อเออต่อให้กฎหมายแบบบอกว่าเออสิทธิเสมอภาคแต่ว่า วัฒนธรรมความเชื่อถือของอาข่ายังยังคงเป็น ยังคงแบบ เป็นแบบนั้นเนาะยังนับถือผู้ชายยังยังให้ผู้ชายใหญ่กว่าตลอดนะ เพราะว่าผู้ชายหั่นเขาเชื่อว่าจะเป็นคนสืบทอดตระกูล ผู้หญิงเขาสืบทอดบ่ได้หั้นนะ มันคล้ายๆคือ อัน ให้ความสนใจกับผู้ชายหลายก่อนหั้นนะเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะเป็นชา ล้างถ้วยเด้อพี่น้อง ล้างถ้วยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ล้างถ้วยล้างจอก แขกกลับหมดเนาะ อีแม่ไปเบิ่งเขาตีเงินเขาตี ตีเงินเฮ็ดอันนั้นนะเอิ้นว่าจะได อัน เฮ็ดเครื่องหมวกเครื่องนุ่งของอาข่าหั้นนะชุดอาข่าหั้นนะเครื่อง เครื่องประดับ อืม เครื่องประดับค่ะ โอ้ เหนื่อย พอสิเป็นลูกไผ่แม่อ้ายได้บ่น้อนี่ดุมานปานนี้นะ นี่ผลงานมื้อนี้ทุกคน ดูมันดูมันดูมัน <laughs> เหนื่อยมากทุกคน เฮ้ย เมื่อยแฮง <coughs> จะขอลาแล้วเนาะ บ่กินน้ำอัดลมบ่กินของหวานโดนแล้วเนื่องจากว่าเออเฒ่าแก่แล้วเนาะพยายามลดความหวาน ที่จริงเป็นคนมักกินหวานแฮงๆเลยแต่ว่าหลังๆมานี่พยายาม ลดผ่อนเนื่องจากว่าหน้าแก่มาก นะ จะขอลาแล้วเด้อทุกคนเด้อ ขอพักผ่อนไปนอนลาแป๊บหนึ่งเนาะ <laughs> เมื่อย แต่เช้าเลยมื้อนี้ตื่นเช้าเด้เนาะ อืม ก็จะประมาณนี้ทุกคน อาข่าเฮาก็ จะให้ความสนใจกับผู้ชายหลายกว่าผู้หญิงเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง อันนี้จะเป็นฮีตของประเพณี แต่ว่าในในทางกฎหมายหรือว่าในทางอ่ะการใช้ชีวิตเฮาก็แบบเออเสมอภาคกัน แต่ว่าหลายๆอย่างก็บ่เสมอภาค <laughs> นะจะขอลาแล้ว สบายดี เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ